ดูว่าไม่ใช่ว่า ดูแค่รถว่ามีรถมาไหมไม่พอครับ ต้องดูด้านหลังของรถที่เราดูด้วยนะนะครับ ว่ามีรถตามมาเยอะไหมถ้ามีช่องว่างปุ๊บเราไปได้เลยนะอ่าอย่างคันสีขาววิ่งมาปุ๊บนะครับ เราดูแล้ว เรานับหนึ่งสองสามเขาเข้ามาใกล้แสดงว่าเรายังไปไม่ได้แล้วดูด้านหลังครับ ด้านหลังไม่มีรถมาโล่งครับเปิดไฟเลี้ยวขวารอครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วออกมาครับหมุนพวงมาลัยนิดเดียวเห็นไหมครับผมหมุนพวงมาลัยนิดเดียวครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับออกต่างจังหวัดนะครับ วิธีที่เพื่อนๆนะครับขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเจอสถานการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะมาทำเป็น guideline นะครับ ได้รู้ได้ทราบว่า วิธีการขับรถออกต่างจังหวัดเราทำยังไงบ้าง วิธีการแซงแซงยังไง ขับยังไงให้ปลอดภัยขับยังไงให้ตรงเลนนะครับอ่าเป็นสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะนะครับก่อนที่จะไปดูกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับอ่ากดแล้วไปไปดูกันครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ คุมความเร็วดีๆนะครับ คุมพวงมาลัยดีๆนะครับ แล้วก็ตามองไปไกลๆครับนะครับ การขับรถนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูว่ายากนะครับ ออกต่างจังหวัด เพราะว่ารถส่วนใหญ่ใช้ความเร็วกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ขับที่ความเร็ว ที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเอาอยู่นะนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ผมขับอยู่ที่ความเร็วที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ปลายๆนะครับ เกือบๆเข้าร้อยละนะครับ ผมวิ่งเลนกลางครับนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวเลยนะนะครับ ด้านขวามีรถแซงมานะครับเขาก็แซงเลนขวาไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เลนขวา เราอยู่เลนกลางครับ อ่า เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆรู้ว่าเออพี่ตั้ม บางทีขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่ารถเขาขับเร็วมีรถปาดซ้ายปาดขวา เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะนะครับ เพื่อนๆวิ่งเลนกลางไปครับ วิ่งเลนกลาง แล้วก็มองไปไกลๆครับ แล้วก็ดูว่าให้เราเนี่ยอยู่อยู่ตรงกลางเลนนะนะครับ จุดสังเกตนะครับ ให้เส้นปะนะครับ วิ่งเข้ามาใกล้ๆโคนเสาเอนะครับ นะครับ ให้ให้เส้นปะนี้วิ่งเข้ามาโคนเสาเอฝั่งขวานะนะครับ แค่นี้ครับ จับจุดเดียวครับ จับจุดเดียวนะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องแบบเพ่งตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเพ่งตรงนู้นนะครับ แล้วใช้หางตาเนี่ยมองบริเวณนี้ครับ อ่า นะครับ ใช้หางตามองบริเวณนี้นะครับ แล้วขับรถไปครับ ขับรถไปนะครับ ชิวๆครับ เรื่อยๆนะ ตอนนี้นะครับ ความเร็วผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกับสองกิโลเมตรอ่า นะครับ โอ้พี่ตั้มครับ ความเร็วร้อยกว่านี้เร็วมากเลยนะ อ่า ใช่ครับ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เราคิดว่าเราวิ่งเร็วแล้วใช่ไหม แต่ด้านหน้ามีรถวิ่งเร็วกว่าเราอีก อ่า งั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆกังวลว่าขับรถออกต่างจังหวัด วิ่งไปเที่ยวพัทยาเข้ามอเตอร์เวย์ วิ่งไปไหว้พระนะครับ ที่อยุธยานะครับ วิ่งขึ้นนครสวรรค์ อ่าไปไหว้พระกลับบ้านขึ้นเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆวิ่งเลนกลางครับนะครับ วิ่งเท่าที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆวิ่งได้นะนะครับ อย่างตัวอย่างตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ร้อย ก็วิ่งประมาณนี้ครับ ก็วิ่งแช่ยาวไปนะครับ คนที่เขาขับเร็วเขาก็อยู่เลนขวาใช่ไหม เราก็ไม่ได้ไปแช่ขวา เราก็ไม่ต้อง ไป ขวางทางเขานะครับ เนี่ยครับก็วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เกรงว่าเออพี่ตั้มครับ ผมบางทีผมขับรถไปเนี่ยออกต่างจังหวัดมันก็มีรถสิบล้อวิ่งอยู่ข้างทางเนี่ยโอ้โหไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยพี่ เนี่ยโอ้โหโอ้ใจจะขาดไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยใจเย็นครับเบี่ยงขวานิดๆครับนะครับเบี่ยงขวานิดๆให้เส้นปะนะครับ วิ่งเข้ามานะครับใกล้ๆขอบพวงมาลัยฝั่งขวานะครับ แล้วพอเราเลยปุ๊บอ่ะเราก็กลับมาอยู่กลางเลนเหมือนเดิมอ่านะครับเป็นไงครับทริคนี้โอเคไหมนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับให้เส้นปะนะครับชิดพวงมาลัยฝั่งขวานะครับชิดขอบพวงมาลัยฝั่งขวาแล้วขับไปครับอ่านะครับขับไปปุ๊บพอเราเลยรถสิบล้อปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กลางเลนเป็นไงครับอ่านะครับแต่ว่าเพื่อนๆนะครับต้องคุมพวงมาลัยดีๆนะนะครับจับสองมือแน่นๆนะครับแล้วก็พยายามประคองรถนะครับเยอะเวลาเราเบี่ยงนะครับเพื่อนๆครับเวลาเราเบี่ยงหลบอ่ารถสิบล้อเนี่ยให้เราชิดฝั่งขวาใช่ไหมนะครับเพื่อนๆอย่าหมุนกระชากแรงๆนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับค่อยๆค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงค่อยๆเอามือนะครับกดพวงมาลัยนะครับมันจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันแน่นนะครับ กดแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยเบาๆครับนะครับค่อยๆดันค่อยๆดันนะครับค่อยๆดึงนะครับ สองมือช่วยกันครับแล้วก็ประคองพวงมาลัยนะครับ ช้าๆครับรถมันจะเบี่ยงออกมานะครับรถมันจะเบี่ยงออกมาเองนะครับเพราะว่าตอนนี้รถมันมีความเร็วแต่ถ้าเราหมุนพวงมาลัยเร็วรถมันจะสะบัดเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆขับช้าๆเอ้ยถ้าเพื่อนๆขับรถที่ความเร็วประมาณแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเพื่อนๆหมุนพวงมาลัยเบี่ยงเลนนะครับให้เพื่อนๆนะครับ หมุนพวงมาลัยน้อยๆครับดึงน้อยๆค่อยๆดึงครับค่อยๆหมุนนะนะครับอย่าหมุนกระชากเร็วนะครับ มันจะทำให้รถสะบัดนะครับอ่าทีนี้นะครับพี่ตั้มครับผมเริ่มคล่องแล้วนะครับพี่ตั้มช่วยแนะนำการแซงให้หน่อยวิธีแซงแซงยังไงอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแซงกันครับนะครับสำหรับการแซงนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเส้นปะซ้ายขวานะครับ เส้นปะแบ่งเลนนะถ้าเป็นเส้นปะคือเราแซงได้ครับอ่านะครับทีนี้เรามาดูกันแซงครับวิธีการที่เราจะแซงนะครับ เรามองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ นับหนึ่งสองสามมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเติมคันเร่งครับนะครับแล้วรถเบี่ยงรถออกมาครับ เบี่ยงรถออกมาปุ๊บให้อยู่ในเลน เห็นไหมครับ พอรถอยู่ในเลนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้นะครับเมื่ออยู่ในเลนเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าฝั่งซ้ายครับนะครับมองเราแซงมาแล้วครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันเบี่ยงเข้ามาครับ เบี่ยงเข้ามาในเลนครับหมุนนิดเดียวนะผมหมุนนิดเดียวครับพอเข้ามาในเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับขับตรงไปครับอ่านะครับเวลาหมุนพวงมาลัยเปลี่ยนเลนเนี่ยหมุนนิดเดียวครับหมุนหมุนนิดเดียวจริงๆครับเพราะว่ารถมันมีความเร็วนะครับตอนนี้ผมวิ่งที่ร้อยร้อยเก้าเห็นไหมครับ ความเร็วที่ผมใช้เนี่ย ก็ก็อยู่ประมาณมาตรฐานนะนะครับเพราะจริงๆถ้าผมวิ่งจริงๆอ่ะผมวิ่งประมาณร้อยสิบร้อยเก้าร้อยสิบเก้าร้อยสิบห้าประมาณนี้นะครับอ่าโอ้พี่ตั้มวิ่งเร็วจังเลยโอ้โหทั้งร้อยสิบเก้าเนี่ยเกือบเกือบร้อยยี่สิบพี่ตั้มขับได้ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชินนะครับผมบอกเลยว่าร้อยสิบเก้านี่ก็ช้านะ <laughs> อ่าจริงๆครับคนที่เขาขับรถเร็วๆอ่ะนะครับวิ่งเกินร้อยยี่สิบเนี่ยเขาก็มันก็มี เราต้องมองโลกในความจริงครับมันมีครับเพียงแต่ว่าเขาขับชินแล้วนะครับเขาก็ขับได้นะครับ เราเป็นมือใหม่เราไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับ เราก็เอาแค่เก้าสิบอ่าเก้าสิบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าประมาณนี้นะครับผมก็วิ่งประมาณนี้นะเนี่ยถ้าทางโล่งๆก็วิ่งประมาณนี้ครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่ตั้มครับโอ้โหด้านขวาว่างเลยครับพี่ตั้มไม่แช่ขวาซะหน่อยล่ะมันจะได้เท่ๆนะขับแช่ขวานี่มันเท่จริงๆนะพี่ตั้มนะไม่ครับผมบอกเลยว่าไม่เท่ครับนะครับอันตรายมากกว่าครับนะครับ เลนกว้างนะครับเลนขวาว่างนะครับ รถที่เลนขวาเขาวิ่งมาคนที่เขามีความเร็วนะครับเขาก็วิ่งมานะครับพอเราไปอยู่เลนขวาโล่งๆนะครับเลนซ้ายโล่งๆแต่เราไปอยู่เลนขวาเนี่ยอันตรายครับเขาวิ่งมาชนท้ายเราได้เลยนะอ่าจริงๆครับนะครับฝากเตือนเพื่อนๆไว้ครับเวลาเพื่อนๆขับรถโอ้พี่ตั้มเลนขวามันว่าง ถ้าทางจะขับรถ สบายมากกว่าไม่ต้องกังวลคันข้างหน้าว่าเราจะไปชนเขาไหมไม่ครับไม่ต้องกังวลครับด้านหลังนั่นแหละครับจะมาชนเรานะครับฝากเตือนเพื่อนๆนะนะครับรถที่เขาขับมาเร็วๆเขาเบรกไม่ทันนะ เราไปขวางทางเขาอะครับเขาวิ่งมาเร็วๆเราขับช้าๆเหมือนเราวิ่งเหมือนเราวิ่งรถมาด้านหน้าแล้วมีเด็กวิ่งตัดหน้ารถอะเราหลบไม่ทันแน่นอนครับนะครับ ดังนั้นสถานการณ์เดียวกันครับถ้าเราวิ่งช้าเราอยู่เลนกลางครับเลนขวานะครับถ้าเขาอยากจะแซงเขาขับเร็วกว่าก็ให้เขาแซงไปครับเราเป็นมือใหม่เราวิ่งเลนกลางครับนะครับขับไปเรื่อยๆชิวๆครับจับ feeling ครับช่วงนี้เป็นช่วงฝึกฝนเป็นช่วงเรียนรู้นะครับเราจับ feeling ครับ ว่าถ้าเราขับรถประมาณนี้โอเคไหมนะครับขับรถเราหมุนพวงมาลัยแบบนี้กระชากไปไหมเวลาเราแตะเบรกชะลอรถด้านหน้าเราเหยียบเบรกมากเกินไปไหมเพื่อนๆที่อยู่ในรถเนี่ยหัวขมำไหมเป็นช่วงที่เรียนรู้ครับถ้าเราขับรถไปแล้วเราเบรกปุ๊บเพื่อนๆหัวขมำนะเพื่อนๆก็จะบอกเอ้ยทำไมเธอเบรกแรงจังเลยเนี่ยหัวขมำเกือบฟาดคอนโซลเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราเหยียบเบรก แรงเกินไปดังนั้นเราต้องเหยียบเบรกตั้งแต่เนิ่นๆแต่เหยียบเบรกแต่เราเหยียบเบรกเบาๆอ่าเห็นไหมครับเราไม่เข้าไปใกล้จ้อๆนะครับเราเหยียบเบรกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราก็จะเหยียบเบรกค่อยๆผ้าเบรกไม่เปลืองความเร็วลดลงน้ำมันไม่เปลืองแถมเพื่อนไม่หัวขมำด้วยเออจริงว่ะพี่ตั้มถ้าเราเบรกตั้งแต่เนิ่นๆมันก็ดีนะนะครับเออเราไม่ต้องเข้าไปจี้แล้วเข้าไปเบรกเอออย่างนี้อันตราย มากๆเลยนะแต่ถ้าเราเบรกตั้งแต่เนิ่นๆชะลอช้าๆขับช้าๆมันก็จะขับ smooth ดีกว่า อ่าขับรถนิ่มนะครับคนแก่ที่นั่งไปด้วยเขาจะเออพ่อหนุ่มขับรถนุ่มเนาะเออเบรกไม่กระโชกโฮกฮากเห็นไหมครับถ้าเราเบรกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับชะลอชะลอรถไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถนุ่มขึ้นนะครับขับรถไม่กระโชกโฮกฮากขับรถ smooth นะนะครับนี่ก็คือวิธีวิธีหนึ่งนะในการขับรถนะครับ สมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยขับรถไปนะครับด้านหน้ามีรถอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆขับไปจี้แล้วแต่เบรกปุ๊บนะครับจึ๊บอ่ะเบรกปุ๊บอ่ะเห็นไหมครับ รถกระชากนะครับรถเบรกกระชากคนก็หัวขมำเขาก็จะโอ้คนนี้ขับรถไม่เก่งเลยว่ะคนนี้ขับรถไม่ smooth เลยว่ะนะครับมันก็จะทำให้เรานะครับ ดูไม่ดีนะครับเขาจะ มองว่าเออเราขับรถไม่เก่งก็แน่นอนครับเราเป็นมือใหม่นะครับแต่เพื่อนๆมาดูคลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆรู้แล้วว่าเราเบรกตั้งแต่เนิ่นๆครับไม่เข้าไปใกล้ครับเบรกช้าๆตั้งแต่เนิ่นๆครับ ชะลอชะลอนะครับ เมื่อเราชะลอครับ เราเมื่อเราเข้าไปใกล้เขานะครับความเร็วของเราอ่ะใกล้เคียงกับความเร็วของเขาใช่ไหมนะครับดังนั้นเราแค่ยกคันเร่งมันก็ทำให้รถเราช้าลงแล้วนะ เพื่อนๆที่เขานั่งมาในรถเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเราเบรกนะครับเพราะว่าแค่เราแค่ยกคันเร่งเท่านั้นเองนะครับเราก็ขับตามนะครับผ่อนคันเร่งเบาๆขับตามนะครับอ่านะครับขับตามทีนี้นะครับเราจะแซงเพราะว่าเขาขับช้านะครับเนี่ยเราวิ่งแค่เก้าสิบห้าเราก็จะทันเขาแล้วนะครับ เรามองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมอ่ามีรถมาครับมีรถมาอย่าเพิ่งไปครับชะลอช้าๆก่อนนะดูดีๆครับถ้ารถมาเราก็ รอก่อนครับรอนะครับรอก่อนครับแล้วก็ดูรถเวลาดูรถนะครับด้านหลัง ดูด้านหลังรถที่เขาวิ่งมาด้วยนะนะครับ ดูว่าไม่ใช่ว่า ดูแค่รถว่ามีรถมาไหมไม่พอครับต้องดูด้านหลังของรถที่เราดูด้วยนะนะครับว่ามีรถตามมาเยอะไหมถ้ามีช่องว่างปุ๊บเราไปได้เลยนะอ่าอย่างคันสีขาววิ่งมาปุ๊บนะครับเราดูแล้ว เรานับหนึ่งสองสามเขาเข้ามาใกล้แสดงว่าเรายังไปไม่ได้แล้วดูด้านหลังครับด้านหลังไม่มีรถมาโล่งครับเปิดไฟเลี้ยวขวารอครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วออกมาครับหมุนพวงมาลัยนิดเดียวเห็นไหมครับผมหมุนพวงมาลัยนิดเดียวครับเห็นไหมครับออกมาปุ๊บอ่านะครับพอรถ พอรถตั้งตรงนะครับนี่ครับผมวิ่งแค่ร้อยสามเองนะถ้าผมแซงขึ้นมาแล้วนะครับรถแซงขึ้นมาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วบิดพวงมาลัยนิดเดียวครับผมบิดนิดเดียวเห็นไหมรถเฉเข้ามาในเลนแล้วครับพอรถเข้ามาในเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับอ่าเห็นไหมครับความเร็วผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ ไม่ได้เร็วเลยครับความเร็วมาตรฐานเลยครับอ่านะครับฝากเพื่อนๆครับเวลาเพื่อนๆขับรถออกต่างจังหวัดลองดูครับก็ลองดูครับนะครับเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูครับนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับไม่ต้องกังวลนะนะครับวิ่งเลนกลางไปครับนะครับ วิ่งเลนกลางไปนะครับ ไม่ต้องเอ่อไปคิดอะไรมากครับวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับนะครับ แล้วก็วิ่งให้อยู่ในเลนก็พอนะครับมองไปไกลๆนะครับคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับให้เราอยู่กลางเลนนะครับให้เส้นปะสองข้างนี้มันแหวกให้เราแหวกเส้นปะสองข้างนี้ไปครับนะครับขับไปเรื่อยๆครับนะครับแล้วไม่ต้องแช่ขวานะนะครับตอนนี้ผมวิ่งแค่ร้อยนะครับ ร้อยนิดๆนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะแซงคันด้านขวาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาวิ่งช้าแต่เขาอยู่เลนขวานะนะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะนะครับ เราก็อยู่เลนกลางของเราไปเรื่อยๆครับนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าเอ้ยพี่ตั้มมันมีรถปาดซ้ายปาดขวาครับไม่เป็นไรครับนะครับ เขาปาดซ้ายปาดขวาเขาก็อยู่ในเลนครับ เราวิ่งแช่เลนกลางไปครับเขาไม่มายุ่งกับเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนที่เขาขับรถเร็วเขาปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาต้องเข้าเลนไหนวิ่งเลนไหนเขากะถูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวนะครับ อ่าพี่ตั้ม ผมกลัวจังเลย ผมกลัวว่ารถเขาจะเข้ามาชนครับไม่เป็นไรครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวนะครับ ว่าเอ้ยเขาจะมาชนเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราวิ่งเลนกลางอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆครับนะครับ วิ่งเลนกลาง ขับชิวๆนะครับ แต่ว่าความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบ เนี่ย ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ ปลายๆหนึ่งร้อย ต้นๆเนี่ย ประมาณนี้ครับ โอเคเลยนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ คุมพวงมาลัยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ ถ้าด้านหน้านะครับเขาขับช้าเราก็ต้องหาจังหวะแซง ถ้าเรามันแซงไม่ได้เราก็ต้องเบรกชะลอรถนะ วิธีชะลอรถนะครับ เราก็ชะลอตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่รถเราจะเข้าไปใกล้เขานะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถได้ smooth มากขึ้นนะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะขับรถออกต่างจังหวัดมือใหม่นะครับพี่ตั้มกลัวเหมือนกันเลยเนี่ยหนูก็กลัวหนูขับรถเป็นมือใหม่นะครับสามารถคอมเมนต์นะครับด้านล่างแชร์กันได้เลยนะ ว่าขับรถเป็นยังไงบ้างครั้งแรกโอ้โหขับรถออกต่างจังหวัดกลัวมากๆเลยเจออะไรมาบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบโอ้พี่ตั้มชอบมากเลย ขับออกต่างจังหวัดเนี่ยผมเพิ่งขับรถเป็นกำลังจะขับออกต่างจังหวัดพอดีเลยนะครับ จะพาเพื่อนไปไหว้พระนี่ไปเจิมรถเนี่ยโอ้ชอบมากๆเลยครับพี่ตั้มถ้าเพื่อนๆชอบนะฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม